ปี58ก็แรกรูปนี้ เอเชียนพอดี
พี่นู่กับพี่มนต์จะยิ้มที
อย่างนี้แหละกองแหละกองแหละ
ในโอกาสเจ้าภาพ
กอง
ที่เป็นเจ้าภาพ ครับผม
อันนั้นธรรมชาติดีแล้ว
กองเอ้ยเราเต็ม
มันไม่รู้อยู่ที่นั่นนะ
รู้มันเหมือนมือเทื่อแหละรู้ไม่เดี๋ยวจะโต
ไม่รู้
ไปจะเจอต่อดูเล็ก อ๋อดูดิเลย
จะกินเบ็ดเลย
แล้วให้ก่อนบอกว่าจะแม่นตู้
ดูดิพี่เลยดูดิพี่
บางปนันก็ยังเห็นนะ
มันจะคล้ายๆมันจะกลุ่มมันจะเคี้ยวนอกกลุ่มนอก
เอ้ามีฐานนู้นหรอ